โอ้ยมีลมด้วยทุกคนขนลุก อากาศดี ตอนนี้เรากำลังจะถึงยอดดอยแล้วนะคะทุกคน ดอยทับเบิก ภูทับเบิกนะคะ เรากำลังไต่ขึ้นไปด้วย หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าของเรานั่นเอง อากาศฟินมากค่ะทุกคน มีเราอยู่เพียง เรานะคะทุกคน เราไม่ได้จองที่พักมาด้วยนะคะ เรากะว่ามาหาที่นี่นะคะ แล้วเราก็คิดว่าเรามีที่พักแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันจอดรถลำบากค่ะ เป็นอันตรายด้วย แล้วก็มีดอกไม้สีเหลืองนั้นเป็นดอกบัวตองนะคะ ทุกคนสวยๆ โอเค มีลมหนาวมาแล้วนะคะทุกคน โอ้ รีสอร์ทก็เพียบมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีป้ายเขียนว่า ว่าง ว่างหมดเลยค่ะ วันนี้เรามาวันจันทร์นะคะ เรามาวันจันทร์มันก็เลยว่าง แต่เสาร์อาทิตย์ไม่ว่างนะคะ ขอบอกนะคะที่นี่ คุณต้องมากางเต็นท์เท่านั้นนะคะ เราจะไปตรงนู้นเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยนะที่เป็นภูเขาตัดๆแล้วนะ นี่ บ้านแบบกระโจมก็มีนะคะ บ้าน รีสอร์ทเดียวก็มีนะคะ ทุกคนดูสวยมากเลยรีสอร์ทนี้ทุกคนดู สวยนะบ้านนะ เอ้ยสวยน่ารักอะ่ะ คือจะบอกว่าไม่ได้มาภูทับเบิกสองปีแล้วนะคะ ทุกคน ตั้งแต่โควิดเนาะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มานะคะ นี่เห็นไหมน่ารักไหม น่ารัก ไร่ฟ้าเพียงดินนะคะ ตรงนี้ก็เขียนว่าว่างนะคะ ว่างเลย ตรงนี้ก็ว่างค่ะ เขียนป้ายใหญ่มากว่างค่ะ ว่างค่ะ เชิญค่ะ มันมีเมฆด้วยนะทุกคนวันนี้ ทุกคนเหมือนหายใจไม่ออกเลยประมาณว่า <coughs> มัน มันหกอื้อนะ ต้องกลืนน้ำลายนะคะ ทุกคน โอ้ยมีเมฆด้วยทุกคนเมฆเมฆ ฝนจะตกไหมนี่ ถ้าฝนตกก็ดีนะทุกคนเพราะว่าเราจะได้เห็นหมอก เนาะ รีสอร์ท แปดหลังข้างบนนี่สวยนะ แต่วิวสุดยอดวิวสุดยอดวิวปังมากนะนี่แต่ว่ารถมันต้อง ไต่ขึ้นน่ะรถเราไม่ไหวเราไม่ชำนาญทางด้วย ดูไปก็เพลินมาก คือปีปีนี้แปลกตามาก เพราะว่ารู้สึกว่ารี รีสอร์ทผุดขึ้นยังกระดอกเห็ด เออ ใช้คำนี้ ว่ามันเยอะขึ้นแล้วก็สร้างใหม่สวยด้วย แล้วอากาศของปีนี้ก็คือฝนตกเยอะใช่ไหมคะ แล้วมันเขียวอ่ะ มันเขียวมากเลยนะทั้งภูเขาเลย อันนี้มันเป็นเดือนพฤศจิกาแล้วนะคะทุกคน จริงๆแล้วพฤศจิกามันเริ่มจะ แห้งๆแล้วนะ เนี่ยอันนี้สวยมากเลยวิวประมาณนี้นะ เราก็ยังไม่ไปถึงนะทุกคนหูอื้อมาก ทุกคนดูดูดูรีสอร์ทนี้น่ารักไหม เอ้ยน่ารักมากเลย ทุกคนอยากนอนแบบนี้เนี่ย
ไปยังไงเนี่ย
แล้วก็ขึ้นยังไงอ่ะรถมันไม่ถึงอ่ะ อันนี้เตะหมอกนะเออทุกใครอยากเตะหมอกต้องมารีสอร์ทเมื่อกี้เลย นะแพรรี่ก็จะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน มาเที่ยวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักห้านาทีพอนะคะทุกคนเดี๋ยวทุกคนเบื่อนะคะ ว้าวมันมีรีสอร์ทขึ้นเรื่อยๆทุกคนดูสิ คือตอนนั้นถูกรื้อไปเยอะจำได้เลยเมื่อสองปีที่แล้วอะ ถ้าจะมาเที่ยวภูทับเบิกนะคะ ย้ำนะคะ อย่ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์ ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ ถ้าคุณมาศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วคุณจะรู้สึกแออัดอึดอัด คนเยอะ แย่งกินแย่งใช้แย่งเที่ยวแย่งวิวโอ้ไม่ไหวค่ะทุกคน ต้องมาแบบว่า จันทร์อังคารพุธพฤหัสนี้นะคะ ทุกคน ราคาที่พักก็จะถูกด้วย แล้วก็ไม่มีใครมาแย่งโอโซนของเราเลยนะคะ ทุกคน อุ้ยทุกคนเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เรามาถึง เอ่อตรงนี้เป็นสถานีภูทับเบิกนะคะ เขาก็จะมาถ่ายรูปกัน แล้วมันจะมีอุณหภูมิให้ดูด้วยอ๋อทุกคนนี้สร้างใหม่นะคะ ตรงนี้สร้างใหม่น่าจะเป็นรีสอร์ทหรืออะไร
อุทยาน
อ๋อของอุทยานนะคะ เออตรงนี้คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะเดี๋ยวเสียค่าเข้าด้วย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แพรรี่จะทำคลิปต่อนะคะ ก็คือเราจะ รีวิวเส้นทางในภูทับเบิกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะ